สวีดัสสวัสดีครับผม ไทบ้านสะออนทัวร์ สวัสดีบ่ายๆ ครับผม มื้อนี้ก็จ้างรถอีส้มมาครับ รถไถมาครับ มาว่าสิมาปั่นครับพี่น้อง ว่าสิมาปั่นนั่นใบอ้อยนะครับ มันเป็นใบตัดนะครับ มันเป็นสำหรับพานนั่นหลังตัดนะครับ ก็เลยนี่แหละครับ งานแล้วมันก็ออกมาแล้วมันตัดมาแล้วมันฟูครับ มันฟูก็เลยว่า มันฟูแบบนี้มันก็ส่ำเฮาบ่ปั่นนะครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่โรตารี่ แล้วก็บ่แม่นใบหวายครับ อันนี้ก็เลยว่าให้น้องเขามาตัดหญ้าครับ ฝั่งนี้มันหญ้ารกแฮงครับพี่น้อง ติดกับนาปังเพิ่นนี่ เข้าใกล้ฝั่งพุ้นกะบ่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันหล่มครับพี่น้อง แต่ว่าสิปั่นให้มันเป็นปุ๋ยไปเลยครับ เพราะว่ามันเผาบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็บ่ เฮาก็เฮ็ดตามคำสั่งนโยบายทางรัฐนะครับ ว่าบ่ให้เผา เฮาก็บ่เผา แต่ว่าต้นทุนมันก็สิสูงขึ้นนะครับ ในการเฮ็ดแต่ละเทื่อ เพราะว่าคันบ่เผานี่มันก็นะครับเนาะ ต้องหาเครื่องทุ่นแรงเข้ามาครับพี่น้อง